สวัสดีค่ะอะโทมี่ลีอึนยองค่ะ เนื้อหาที่ฉันเตรียมมาวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉันเคยพูดไปครั้งที่แล้วค่ะ แต่มีคำถามเข้ามาเยอะมากๆ วันนี้จึงเป็นคำตอบพิเศษ Q&A อะโทมี่ ซีเนอจีแอมพูค่ะ ฉันจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีใช้และข้อควรระวังของ ซีเนอจีแอมพูฉันจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ก่อนอื่นฉันได้ผสมแอมพูทิ้งไว้แล้วค่ะ ฉันจะพูดไปและแกะกล่องไปนะคะ หากได้รับ ซีเนอจีแอมพูแล้วจะมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ใต้กล่องค่ะ หากใช้มือจับมันจะมีส่วนที่ไม่ติดกับกล่องอยู่นะคะ เราก็จับแล้วก็ดึงออกมาก็หลุดค่ะ กล่องที่ฉันถืออยู่เป็นสินค้าตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณได้รับสินค้าจริงแล้วในนี้เนื่องจากมีวิธีใช้หลายขั้นตอน เราจึงแนบคู่มือแนะนำการใช้งานมาให้ค่ะ ถ้าคุณทำตามคำแนะนำก็จะสามารถใช้ได้อย่างง่ายดายเลยละค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์ 4 ขวดด้วยกัน 0 1 2 3 มีทั้งหมด 4 หมายเลขค่ะ เราบรรจุคอแอมพูแยกเอาไว้ค่ะ อยู่ในขวดค่ะ ทุกคน เวลาที่คุณได้มาให้ทราบไว้เลยว่าในขวดนั้นเป็นคอแอมพูค่ะ บรรจุแบบนี้ค่ะ 2 3 เดี๋ยวจะแกะกล่องออกมาให้ดูนะคะ คอแอมพูจะถูกบรรจุแบบนี้ ถ้าลองดูนะคะ หมายเลข0ในส่วนคอแอมพูจะเป็นของเหลวขุ่นที่ค่อนข้างหนืดนะคะ ซึ่ง Active Ampoule ตัวนี้ มีส่วนประกอบของแร่มาลาคายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิตามินค่ะ เป็นวิตามินรวม ซึ่งคอแอมพูมีลักษณะใส ในคอแอมพูนั้นมีส่วนประกอบของมัลติวิตามินอยู่ค่ะ ส่วนฝาที่บรรจุ Active Ampoule นั้น จะมีผงวิตามินซีบรรจุอยู่ค่ะ ขวดหมายเลข 2 จะมีทอง 24K อยู่ค่ะ และมี Absolute Lifting Code ประกอบอยู่ถึง 20% เลยค่ะ และใน Active Ampoule มีส่วนประกอบของสารสกัด Resveratrol ด้วย ส่วนหมายเลข 3 นั้นจะเป็นขวดที่ปิดท้ายการบำรุงทุกอย่างเลยละค่ะ ซึ่งจะมี Absolute Almond Code อยู่ในคอแอมพูถึง 30% ค่ะ ในส่วนของ Active Ampoule นั้นจะมีส่วนประกอบของซูคราเฟตค่ะ ดังนั้นถ้าทุกท่านดูตรงนี้จะเห็นว่าสีของคอแอมพูก่อนผสมและหลังผสมกับ Active Ampoule จะมีสีที่ต่างกันแบบนี้เลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเลข0กันก่อนดีกว่านะคะ หมายเลข0นี้เปรียบเสมือนตัวปรับพื้นฐานค่ะ เพราะหมายเลขถัดๆไปจะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ขวดนี้เป็นการสร้างพื้นฐานของผิวให้แข็งแรง พร้อมรับและดูดซึมสารคุณภาพสูงในขวดถัดๆไปค่ะ ให้ทุกคนแกะพลาสติกที่ฝาแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดให้เต็มแรงเลยค่ะ เมื่อกดแล้วจะเห็นว่า Active Ampoule ข้างบนยังแร่มาลาไคจะไหลออกมา คุณจะเห็นเลยค่ะ เราก็เขย่าให้สารบำรุงเข้ากันได้เลยค่ะ ตอนแรกเป็นสารหนืดๆ ตอนนี้กลายเป็นของเหลวไปแล้วค่ะ เป็นแบบนี้เราทำยังไงต่อ ให้นำฝาที่บรรจุ Active Ampoule ทิ้งไปเลยค่ะ และตัวนี้ที่เราบรรจุมาให้ในแพ็กเกจแล้ว กระดาษตัวนี้ห่อหุ้มป้องกัน dropper ไว้ค่ะ ดังนั้นก่อนใช้ให้เราเอากระดาษที่หุ้มไว้ออกก่อน ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นำ dropper มาประกอบและใช้งานได้เลยค่ะ เราจะมาลองหยดดูนะคะ พอหยดแล้วดูข้างใน จะเห็น oil แคปซูลจำนวนมากที่ทำให้เสถียรแล้วค่ะ ซึ่งแค่เราเอานิ้วสัมผัส oil แคปซูลก็แตกตัวแล้วล่ะค่ะ นี่คือความสามารถของเทคโนโลยีของเราค่ะ และทำให้สารมีความเสถียรอย่างง่ายดาย แล้วเวลาทาก็ไม่สะดุดเลย สัมผัสการทาดีมากค่ะ เนื่องจากเป็นสารที่ทำให้เสถียรเรียบร้อยแล้ว หมายเลข0นี้ หากผิวของคุณอยู่ในสภาพติดลบ เวลาผิวล้ามากๆ เราต้องปรับผิวให้กลับมาอยู่ในขั้นพื้นฐานก่อน ตัวนี้จึงเป็นหมายเลข0นั่นเองค่ะ อย่างน้อยต้องใช้ตัวนี้เพื่อปรับผิวก่อน 2-3 วัน แล้วค่อยใช้ร่วมกับตัวอื่นค่ะ วิธีพื้นฐานที่เราบอกทุกท่านคือ ให้ใช้ขวดละสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าใช้ขวดนี้อย่างเดียวอาจจะเบื่อไป บางคนอาจจะคิดว่านี่ต้องใช้ขวดเดียวทั้งอาทิตย์เลยเหรอ ทาเช้าเย็นคิดง่ายๆว่าเป็นการปลอบประโลมผิวของเราค่ะ ถ้าหากเราทาพร้อมกับหมายเลขอื่นด้วยนั้น คุณจะต้องใช้หมายเลขอื่นก่อน และปิดท้ายด้วยหมายเลข0นะคะ ส่วนผิวที่แพ้ง่ายจะต้องใช้หมายเลข0และตามด้วยขวดอื่นๆค่ะสำหรับผิวธรรมดา ถ้าคิดว่าตัวเองผิวแข็งแรงแล้ว ก่อนหมายเลข0ก็สามารถใช้ขวดอื่น แล้วค่อยใช้หมายเลข0เป็นอีก layer ทับไปได้เลย หมายเลข1นั้น ฉันเคยแนะนำไปแล้วว่าเป็นวิตามินแอมพูค่ะ ความต่างของเรากับวิตามินที่ขายในท้องตลาดคือ เราไม่ได้ใช้เฉพาะวิตามินซีค่ะ เราใช้มัลติวิตามินที่มีวิตามินถึง 13 ชนิดด้วยกัน เห็นของเหลวใสๆใช่ไหมคะ ในส่วนประกอบตรงนี้มีมัลติวิตามินอยู่ค่ะ ในส่วนฝาบรรจุผงวิตามินซีไว้อยู่ค่ะ ซึ่งวิตามินซีนี้สูญสลายได้ง่าย เราเลยบรรจุในรูปแบบผงไว้ในฝานี้ค่ะ Active Ampoule เหมือนเดิมค่ะ แกะพลาสติกทิ้งไปก่อน หลังจากกดแล้วตัวนี้ไม่ใช่ของเหลวค่ะเป็นไงคะ ผงวิตามินจะไหลออกมาค่ะ หากคุณเขย่าแล้วช่วงแรกมันจะยังไม่ละลายคุณก็จะเห็นเป็นผงๆลอยอยู่ค่ะถ้าทิ้งไว้2 ชั่วโมงจะเป็นยังไงคะผงวิตามินก็จะละลายกลายเป็นวิตามินแอมพูสีเหลืองสวยแบบนี้เลยล่ะค่ะ แล้วเวลาที่วิตามินละลายแล้วสารอาจจะทำให้สีดูอ่อนลงได้ค่ะฉันจะใช้ที่ผสมแล้วหยดให้ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ตัวนี้จะไม่หนืดค่ะบีบแล้วจะไหลออกมาเลยอันนี้เป็นสภาพปกติค่ะคนที่ฝ้ากระเห็นชัดหรือมีแผลหรือจุดด่างดำที่เห็นชัดบนใบหน้ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องดูแลผิวให้ดีเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ทาเต็มที่ไปเลยค่ะบริเวณอื่นก็อาจจะหมองคล้ำจากแดดได้ไม่ใช่แค่ใบหน้าเราสามารถทาและดูแลบริเวณคอและผิวช่วงล่างได้ด้วยนะคะมีคนถามมาเยอะว่าใช้สลับกันได้ไหมมีบางคนอยากผสมตัวนี้กับตัวนี้เข้าด้วยกัน อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะต้องใช้คอแอมพูกับ Active แอมพูที่จับคู่มาแล้วถึงจะดีที่สุดค่ะวิตามินแอมพูเคยพูดไว้แล้วว่าให้ใช้กลางคืนเป็นหลักนะคะ หากจะใช้กลางวันหลังจากทารอบหนึ่งแล้ว หลังจากทาไปรอบหนึ่งแล้วจะต้องทาครีมกันแดดค่ะในปริมาณมากกว่าปกติถึง2 เท่าเลยค่ะ ถ้าจะทาครีมกันแดดให้ทั่วทั้งใบหน้าเราจะต้องใช้กันแดดเท่านี้ค่ะเท่าเหรียญ10และทาบนผิวหน้าตบจนมันซึมเข้าสู่ผิวPA บวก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 ที่เรากำกับไว้นั้นถ้าอยากให้ได้ผลตามที่กำกับไว้จะต้องใช้ปริมาณเท่ากับเหรียญ10เลยล่ะค่ะจะต้องทาให้ทั่วถึงจึงจะสามารถกันแดดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแต่สำหรับคนที่ไม่มั่นใจว่าจะทากันแดดได้ดีไหมให้ใช้หมายเลข1ในเวลากลางคืนเลยค่ะอันนี้ข้อควรจำนะคะ วันหมดอายุที่ระบุข้างกล่องนั้นเราจะมีวันหมดอายุ2แบบคือวันหมดอายุหลังเปิดใช้ผลิตภัณฑ์แต่เวลาเก็บไว้แบบยังไม่ผสมจะเก็บไว้ได้นานแต่หากผสมแล้วมันจะหมดอายุเร็วขึ้นค่ะ หากผสมแล้วต้องใช้ให้หมดภายใน2สัปดาห์ค่ะต้องใช้ให้หมดหากใครคิดว่าไม่น่าจะใช้หมดภายใน2สัปดาห์ให้ใช้เช้าเย็นทาเป็น layer 2-3 ชั้นให้หมดค่ะแม้ว่ามันจะดูปริมาณไม่เยอะนะคะแต่10 กรัมเป็นปริมาณที่ใช้สำหรับ2สัปดาห์ได้เหลือๆเลยล่ะค่ะแม้เราจะจัดโปรแกรมเป็นขวดละ1สัปดาห์ก็จริงแต่สามารถใช้ได้2สัปดาห์ค่ะและจะต้องใช้ในระยะเวลาที่กำหนดถึงจะเห็นผลนะคะตัวนี้ถ้าตัวนี้เก็บไว้นานจะเป็นยังไงคะสีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีส้มและจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะแล้วสีน้ำตาลจะกลายเป็นสีดำสีจะเปลี่ยนให้เห็นเลยล่ะค่ะเมื่อถึงตอนนั้นก็จะไม่เหลือคุณสมบัติอะไรแล้วค่ะดังนั้นให้ใช้ตอนที่ยังอยู่ในสภาพสีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะแล้วเมื่อเทียบกับตัวที่ฉันผสมไว้แล้วสีเป็นยังไงคะ ต่างกันนิดหนึ่งใช่ไหมคะตัวที่ผสมไว้3วันที่แล้วกับเพิ่งผสมจะเห็นเลยว่าสีมีความต่าง ซึ่งเราไม่ได้ใช้สีสังเคราะห์ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยล่ะค่ะ มันไม่ใช่สีที่เกิดจากการแต่งสีค่ะ แต่เป็นสีที่เกิดจากส่วนประกอบที่มีประโยชน์ หรือผงของวิตามินทั้งนั้น ซึ่งสีอาจจะเปลี่ยนได้ เพราะว่าเป็นสีจากธรรมชาติค่ะ สีจะเข้มหรือจะอ่อนกว่า ไม่ได้มีปัญหาในด้านคุณสมบัตินะคะ แต่เพราะเป็นสารจากธรรมชาติจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนหมายเลข2นะคะ ตัวนี้ในคอแอมพูมีทองอยู่ค่ะ โดยเราใช้ทอง 24K ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนลองหาผลิตภัณฑ์ที่มีทอง 24K คงจะทราบว่าขายแพงมากๆ ถ้าจะประกาศว่า 24K จะต้องใช้ทองคำบริสุทธิ์ 24K ที่ผ่านการรับรองแล้วค่ะ อันนี้ไม่ใช่ทองคำเปลวนะคะ ทองจริงๆค่ะ เป็นทองจริง ส่วนประโยชน์ของทองทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งใน Active Ampoule เราใส่ Resveratrol ไปค่ะ Resveratrol นั้นเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในไวน์ค่ะ มีคุณสมบัติในการชะลออายุได้ และมีประสิทธิภาพมาก ดีต่อสุขภาพ และยังดีต่อผิวมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเรากดลงไป สารบำรุงในฝาจะเห็นสารสีน้ำตาลประกายไหลออกมาค่ะ แล้วเราก็ผสมค่ะ ผสมแล้วเราจะสามารถใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ ช่วงแรกที่ผสม สารอาจจะยังไม่ละลายดี สีน้ำตาลตรงนี้ส่วนประกอบสำคัญอาจจะเกาะตัวกันอยู่ได้ เขย่าให้ผสมกันให้ดี แล้วใช้ได้เลยค่ะ Resveratrol ก็เป็นสารที่ทำให้เสถียรยากเช่นกันค่ะ ทำให้เสถียรยากและทำให้ละลายยากมาก ในรูปแบบสกินแคร์ ใน Synergy Ampoule นั้น เราใช้สารที่ให้ประสิทธิภาพสูงในปริมาณมากเลยล่ะค่ะ สารที่ใส่ได้แค่นี้ แต่เราใส่ให้เยอะแบบจัดเต็มมากๆค่ะ คิดไว้เลยว่านั่นอัดแน่นไปด้วยประสิทธิภาพทางเทคโนโลยีของเราค่ะ ใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้เช้าเย็นได้เลยนะคะ วิตามินแอมพูที่ฉันทาเมื่อกี้ยังฉ่ำวาวอยู่เลยค่ะ ฉันใช้2ตัวนี้ด้วยกันค่ะ พอทำแบบนี้แล้ว วิตามินแอมพูจะให้ความรู้สึกยืดยืดหน่อย แต่ตัวนี้จะให้ความรู้สึกแบบ silky เบาสบาย ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเลยล่ะค่ะ ทองก็เหมือนกัน ทาไปแล้วก็หายไปเลย จริงๆแล้วก็ซึมไปแล้วล่ะค่ะ เป็นเหมือนกันเคลือบผิวเราไปเลย คุณก็ทาเป็น layer ไปทั้งเช้าและเย็นค่ะ ถ้าคุณอยากใช้แอมพูตัวนี้ไม่ต้องทาสกินแคร์ตัวอื่นนะคะ คุณก็มาสก์หน้าได้เลยค่ะ ทา eye cream แล้วก็มาสก์หน้าได้เลย ก็จะทำให้สารที่มีประโยชน์ทั้งหลายดูดซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ หมายเลข2นี้เป็นตัวที่เราทุ่มเทมากๆค่ะ ในท้องตลาดจะมีสกินแคร์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมคือการใส่ทองใน essence เพราะเมื่อใส่ทองก็จะดูหรูขึ้น ใส่ทอง 10K 14K แล้วเคลมว่าใส่ทอง แต่เราใส่ไป 24K เราจึงพูดได้ว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์ 24K ค่ะ ไม่ได้พูดว่าใส่ทองอย่างเดียว เราเคลมว่าเป็น 24K ดังนั้นจึงต้องใส่ทองคำบริสุทธิ์ 24K ค่ะ ไม่ได้เห็นว่าเป็นสีทองเฉยๆนะคะ ส่วนใหญ่ทำให้เห็นเป็นสีทอง แล้วอ้างว่าเป็นทองค่ะ ของเราไม่ใช่แค่สีนะคะ แต่ของเราทองจริงค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นทองจริงทั้งหมด ผสมแล้วถ้าทุกคนลองใช้ดูนะคะ จะรู้เลยว่าเช้าเย็นต่างกันเลยล่ะค่ะ คุณสัมผัสได้เลย พอฉันลองใช้ดูแล้ว เครื่องสำอางติดหน้าดีมาก ใช้เช้าเย็นเลย และตอนเย็นก็ให้ดูแลผิวด้วยการทาเป็น layer ให้เต็มที่เลยล่ะค่ะ แอมพูตัวอื่นก็เช่นกันนะคะ หากคุณผลัดเซลล์ผิวก่อนใช้ จะยิ่งทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก ใช้ Evening Care 4 Set ก่อน แล้วต่อด้วยแอมพูจะช่วยได้มากเลยล่ะค่ะ หมายเลข 2 นี้มี resveratrol เป็นส่วนประกอบค่ะ มันดีมากเลยล่ะค่ะ กินก็ดีทาก็ดี ดีหมดเลย แต่เพราะใส่ในผลิตภัณฑ์เยอะไม่ได้ คนเลยไม่ใช้กัน ใส่ได้แค่นี้ค่ะ แค่นี้จริงๆ แต่ อะโทมี่ ซีเนอจีแอมพูเราใช้ส่วนประกอบที่ใช้ยากค่ะ ส่วนประกอบที่ทำให้เสถียรยาก ทำให้เสถียรในระดับสูงสุด คิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ พูดได้ว่าเป็นสินค้าที่ให้ผิวของเราสามารถต้านความเสื่อมสภาพ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เราได้ผ่านการทดสอบด้านความหนาแน่นของผิวด้วยนะคะ เมื่อพูดถึงความหนาแน่นของผิวแล้ว คือพลังที่ทำให้ผิวเต่งตึง ซึ่งความเต่งตึงนั้น สอดคล้องกับความหนาแน่นของผิวอยู่แล้วล่ะค่ะ เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น ผิวของเราก็จะหลวมขึ้นค่ะทำให้หน้าดูขยายขึ้น ขยายขึ้น แล้วก็หย่อนคล้อยด้วยค่ะ ซึ่งนี่เป็นเซตที่จะดูแลในส่วนตรงนี้ได้ค่ะ หมายเลข 3 นี้ สีมันจะสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เมื่อกดแล้วซูคราเฟตสีม่วงก็จะไหลออกมาค่ะ เมื่อผสมแล้วก็จะได้สารที่หนืดกว่าตอนแรก คอแอมพูจะเปลี่ยนไปค่ะ ถ้าเราลองคว่ำขวดดู ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะคะ แต่สารจะไหลลงมาช้าค่ะ ผสมแล้วจะได้เป็นสารที่มีความยืดหยุ่นค่ะ ตัวนี้เราตั้งชื่อยากเลยค่ะ Miracle Rejuvenating ที่เราใช้ทั้งคำว่า Miracle และ Rejuvenating นั้น เพราะสามารถทำให้ผิวเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เป็นแอมพูที่อัดแน่นไปด้วยส่วนประกอบหลักที่ช่วยด้าน Anti-Aging หลายตัวมากค่ะ ใน Active Ampoule จะมีซูคราเฟตประกอบอยู่ ซูคราเฟตก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นำมาใช้ยากมากเหมือน Resveratrol ไม่ค่อยละลายทำละลายยากและทำให้เสถียรยากค่ะ รู้ว่าดีมากแต่ก็ใช้เป็นส่วนประกอบของสกินแคร์ยากมากเช่นกัน แต่เราทำให้ตัวนี้เสถียรและบรรจุลงไปค่ะ เป็นส่วนประกอบที่นำไปใช้ในการแพทย์เยอะค่ะ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าอย่างชัดเจนเลย คนที่ชอบกลิ่นส่วนใหญ่จะบอกว่าตัวนี้กลิ่นหอมที่สุดในบรรดาทั้ง4ตัวเลยค่ะ ฉันเพิ่งจะผสมไปเมื่อกี้นี้เลยล่ะค่ะ ส่วนตัวนี้เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะลักษณะแบบนี้คือลักษณะปกติค่ะมันจะเติมผิวให้หนาแน่นนะคะและทำให้ผิวลื่นและเรียบเนียนค่ะเป็นหมายเลขที่จะช่วยและให้ความรู้สึกแบบนี้ค่ะและเราก็ทำการทดสอบการต้านการเสื่อมสภาพผิวตามกาลเวลาแล้วด้วยเราจะเคลมหรือใช้คำกล่าวอ้างคุณสมบัติอย่างชัดเจนได้จะต้องมีหลักฐานยืนยันถึงคุณสมบัติค่ะเหมือนตัว brightening ตัวนี้ผ่านการทดสอบเรื่องฝ้ากระเราจึงเขียนเลยค่ะว่าช่วยบรรเทาฝ้ากระเราทดสอบการดูแลฝ้าแบบจางและแบบลึกเรียบร้อยเนื้อหาพวกนี้ถ้าคุณอ่านโดยละเอียดจะทราบเลยว่าผิวเราจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนส่วนคนที่อยากใช้2ตัวนี้แบบอัดแน่นด้วยประสิทธิภาพนั้นให้ใช้หมายเลข2ก่อนแล้วปิดท้ายด้วยหมายเลข3ได้เลยค่ะใช้หมายเลข2แล้วใช้หมายเลข3ทับเป็นอีก layer หนึ่งได้เลยค่ะและฉันก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในปริมาณเยอะที่สุดที่จะทาได้ตั้งใจทดสอบค่ะ ฉันเคยลองทาประมาณ5มิลลิลิตรในครั้งเดียวฉันใช้3วันก็รู้สึกได้เลยว่าผิวชั้นนอกมีพื้นผิวเปลี่ยนไปเลยสัมผัสได้ว่ารูขุมขนก็ดูกระชับขึ้นความหนาแน่นผิวก็แน่นขึ้นคนที่อายุ30ปลายๆหรือ40ฉันแนะนำให้ใช้ปริมาณมากเลยค่ะถ้าใช้ปริมาณมากได้แนะนำให้ใช้เยอะไปเลยค่ะสำหรับคนที่อายุ20 ต้นๆหรือ20ปลายๆนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ในปริมาณมากๆเลยค่ะให้ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะและทาเป็น layer จะดีกว่าค่ะและเมื่อฉันแจ้งว่าเราจะมีเครื่อง EP Skin Booster ก็มีคนสงสัยว่าสรุปแล้วต้องใช้คู่กับ EP Skin Booster ไหม Skin Booster นั้นก็คือ Booster ที่จะเป็นตัว Boosting ให้ผิวดีขึ้นผลการทดสอบของผลิตภัณฑ์ของเราเป็นการทดสอบจากการใช้ผลิตภัณฑ์เดี่ยวๆค่ะไม่ใช่ผลของการใช้คู่กับ EP Skin Booster เราได้ทดสอบจริงจังอย่างชัดเจนและยืนยันให้ทุกคนแล้วค่ะดังนั้นใช้แค่ผลิตภัณฑ์ก็ได้ค่ะไม่ใช้สินค้าคู่กันอยู่แล้วสามารถใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวได้เลยเวลาใช้ EP Skin Booster นั้นอาจจะเกิดปัญหาการถูกกระตุ้นของผิวดังนั้นจะต้องปรับปริมาณในการใช้เดี๋ยวเราจะทำข้อมูลตรงนี้ให้อีกครั้งนะคะ ส่วนเวลาใช้ Synergy เดียวๆก็สามารถใช้ในปริมาณมากได้วางใจได้เลยล่ะค่ะตามวิธีการที่เราได้บอกไปทั้งหมดนะคะวิธีการใช้แบบมาตรฐานนั้นก็คือวิธีใช้ทั่วๆไปตามมาตรฐานค่ะ แต่หากคำนึงถึงสภาพผิวหรือว่าปัญหาผิวในแต่ละกรณีไปนั้นวิธีการใช้อาจจะแตกต่างกันไปได้ค่ะหากมีอายุหน่อยแนะนำให้ใช้หมายเลข2 3ก็จะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะส่วนใครที่กังวลเรื่องความกระจ่างใส หากใช้หมายเลข1ก็จะเห็นผลที่น่าพอใจเลยค่ะ ให้ทุกคนใช้ปรับตามสภาพผิวของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็มีคำถามถามเข้ามามากเลยว่า สามารถใช้4ตัวนี้พร้อมกันในครั้งเดียวได้ไหม การนำ4ตัวมาผสมกันแล้วทา ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหม ก็ได้ค่ะ แต่เราอุตส่าห์ลงรายละเอียดแบ่งเป็น4ขั้นตอนไว้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ทีละตัว รอให้แต่ละตัวดูดซึมเข้าสู่ผิวก่อน แล้วค่อยทาตัวต่อไป ใครที่กังวลเรื่องฝ้ากระให้ใช้หมายเลข1ลงเป็น layer ไป2ชั้นเลยค่ะ หากกังวลเรื่องความเต่งตึงยกกระชับ ให้ใช้หมายเลข2และ3 Mix and Match ได้เลยค่ะ สามารถแบ่งทาเป็นส่วนๆบนใบหน้าได้เลย ลองใช้หลายๆวิธี และลองสังเกตผลลัพธ์บนใบหน้าดูนะคะ ครั้งหน้าฉันจะนำสินค้าใหม่มาแนะนำอีก ฝาก ซีเนอจี แอมพูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ